สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้คุณอยู่กับ Mr. Darkface กับ deck อะไรวะ ก็เป็นช่วงที่เราจะนำ deck profile มานำเสนอในรูปแบบของผมนะครับ ไม่ว่ารูปแบบของคนอื่นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่ารูปแบบของผม เป็นแบบในคลิปนี้แหละนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้ไม่ใช่ deck ผมนะครับ อันนี้ผมยืมมาถ่ายนะครับจากพี่ชายคนหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น พี่ชายคู่บุญบารมีชาติภพชาติสุดท้ายนะครับ ก็ เป็น deck profile นะครับ Battle Spirit JP นะครับเป็น ตัวของ Contact นะครับ คู่หูแดนเถื่อน คู่หูเหล็กไหล คู่หูเหล็กกล้านะครับคำแปลใน KK มันเยอะเหลือเกินนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการสรุปนะครับ แล้วก็เรียกรวมๆในคลิปนี้ว่าเป็น คู่หูคนคอนวริกนะครับ โอเคอ้อบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้บอก combo อะไรเยอะมากนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมันไม่ใช่ deck ผมนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งจับ deck นี้ได้ไม่นานด้วย ก็อาจจะไม่ได้รู้ combo เบื้องลึกหนาบางอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ โอเค ไปเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยนะครับ กับ partner ของเรานะครับ ก็คู่หูคนคอนวริกนะครับ เทคหลักๆมี2เทคนะครับ เทคแรกบอกว่าเป็น ไส้หรือว่าเป็นสปิริตนะครับเลเวล1-2นะครับ ถ้ามีการ์ดที่มีความสามารถ โหลดหรือว่า flush draw นะครับ ถูกถอดออกจากความสามารถ flush draw นะครับ สามารถนำการ์ดนั้น 1 ใบขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็ สปิริตนี้ไม่รับ mirage นะครับ อันนี้เป็นเทคแถมนะ สมมติว่าผมมีตัวนี้ นะที่มีไส้ แต่ผมแฟดมันปุ๊บยกสปิริตยกบ้านเขาอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้มันมีความสามารถ โหลดหรือ flush draw นะครับ ก็จะเอาขึ้นมือได้ หรือว่า สมมุติผม อะไรไม่รู้อ่ะถอด2ใบอ่ะปุ๊บ2ใบนี้มี โหลดและ flush draw เลยนะครับ แต่ผมจะเลือกขึ้นมือได้ใบเดียวนะครับ จากเทควอลิกนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่2นะครับ เหมือนกันนะครับ เป็น ขนาด advance นะครับ หรือก็คือเป็นไส้แหละ หรือว่าเป็นสปิริตนะครับ เมื่อตีเมื่อบล็อกนะครับ เราจะได้2เขาเนาะ แล้วก็ได้ทำการ2 โหลดนะครับ โหลดคือการนำ top deck นะครับ ไปวางไว้ที่เป้าหมาย ซึ่งก็คือวลิกนะครับ ที่เป็นสปิริต เป็นไส้หรือว่าเป็นฮามาชิเนาะ ของเรานั่นเองนะครับ ก็ เป็นคู่หูที่เรียกได้ว่าเข้าใจง่ายดีนะครับ ก็ใส่ ใบเดียวนะครับ ใส่เพิ่มได้นะครับ ขั้นต่ำก็2หรือถ้า3ผมคิดว่าอาจจะหนักเกินไปหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคใน part ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัว Contact ของเรานั่นเองนะครับ ใบแรกRevo Fighter นะครับ ที่เอามายกตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ ก็ คอนAdvance นะครับ ไม่ต้องมีเขาก็ได้นะครับ ขอแค่มีวาลิกก็พอ นะครับ แล้วก็มี text level 12 เมื่อตี นะครับ อ๋อ Advance ใน turn นะ <laughs> เออลืมบอก เลเวล12 เมื่อตีนะครับ ได้1เขานะครับ แล้วก็เอา Call Void 1เม็ดมาวางที่มัน นะครับ แล้วก็ ถ้า เขาเราไม่เกิน 5 นะครับ เราจะได้เพิ่มอีกเขาหนึ่งนะครับ เป็น 2เขาแล้วก็ได้ Call Void 1เม็ดเนาะสรุปง่ายๆ แต่เขาต้องไม่เกิน 5 นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น Over เขา3นะครับ อันนี้เป็น Flash Attack Step ใครก็ได้นะครับ บอกว่า Flash Draw 1 Flash Draw คือการเอาการ์ดที่คว่ำอยู่ในเป้าหมายของเราก็คือ วริกนะครับ ลง Trash นะครับตามจำนวนที่มันเขียนไว้ก็คือ 1 นะครับ เพื่อ เอา Spirit หรือว่า Nexus ของคู่ต่อสู้ 1 ใบขึ้นมือได้นะครับ เอฟเฟกนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนั่นเองนะครับ ก็ใส่ 3 ใบนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เอามาเล่นต้นเกมนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถดึงวลิกกลับมาจากฮามาชินะครับ ในกรณีที่มันโดนเคลียร์จากของแสลงอะไรต่างๆนานา นะครับ โอเคไปต่อมานะครับกับ contact ของเรา ไกซัสนะครับไกซัสบอกว่าขอ 3 เขานะครับ แล้วก็ทับวลิกใน Attack Step ใครก็ได้ นะครับเมื่อ Advance นะครับ Level 12 นะครับ บอกว่าจะจบ turn นี้นะครับสปิริตนี้ไม่รับเอฟเฟกต์เหี้ยอะไรเลยนะครับ ก็ขอยิงทะลุ only นะครับ หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทะลุนะครับ แล้วก็มี Over เขา4นะครับ ใน Attack Step ใครก็ได้เนาะ Level 12 นะครับ โดยการ Flash Draw 3นะครับ เพื่อนำ Spirit Ultimate ของอีกฝ่าย1ใบไปใต้กอง ซึ่งอันนี้ไม่ turn ละครั้งนะแต่คนอาจจะสับสนสักหน่อยนะครับ Revo Fighter นะครับ ยัดได้แต่ Spirit Nexus นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยัดได้ Spirit Ultimate นะครับ ก็ ประมาณนี้จำไม่ดีนะอย่าไปเล่นผิดกับใครนะ <laughs> นะครับใบต่อมานะครับ เป็นตัวของ w a r i c Vulture นะครับ ใส่ไป 2 ใบนะครับ ก็ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ หลังจากที่เล่นมานะครับ ก็ Advance ขอเข้า 4 นะครับ Attack Step ใครก็ได้นะครับ แล้วก็ Level 12 นะครับ เมื่อ Advance เมื่ออัญเชิญ นะครับ บวก 1 เขาก่อนนะครับ แล้วก็สามารถเลือก นะ Flash Draw 1ได้นะครับ ถ้าทำนะครับ จะได้ยัด Spirit Ultimate ของต่อสู้ 1 ใบไปใต้กอง นะครับ แล้วก็ มี Over เขาเนาะ Over เขา6นะครับ บอกว่าเป็นแฟตนะ Attack Step ใครก็ได้นะครับ แต่ละครั้งฟื้นสภาพสปิริตนี้นะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ วอลลิกมันมีเทคเมื่อตีเมื่อบล็อกเนาะ การที่เรามีเทคนี้มาช่วย ลุกเนี่ย ก็คือเราจะได้ตี2รอบหรือได้บล็อก2รอบนะครับ เพื่อปั๊มไส้ของเรานั่นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้ ในอย่างลุกมาตีมันก็ได้ wave เพิ่มด้วยนะครับ ใบต่อมานะครับ Contact ใบสุดท้ายใน deck ของเรานะครับกับMaverick นะครับก็ Advance ของเขา 6 ขึ้นไปนะครับ Attack Step ใครก็ได้นะครับ แล้วก็มีเทคนอกกรอบบอกว่าถ้ามันถูกลง Trash จากEffect Flash Draw นะครับ สามารถสั่ง Advance Card ใบนี้โดยถือว่าจ่าย Soul Core ไปแล้วนะครับ ซึ่งStudy Case ของเราก็คือ คู่เข่าเนาะถ้า Soul Core เราออกนอกเกมไปแล้ว หรือว่า Soul Core เราอยู่ที่เขา แล้วมันมีเงื่อนไขที่บอกว่าสามารถสั่ง Advance โดยถือว่าส่ง Soul Core ไปแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถสั่ง Advance ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่า Soul Core ของเราไม่อยู่ในสถานะที่สามารถจ่ายเป็นค่า cost เพื่อ Advance ได้นั่นเอง นะครับ แล้วก็มีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับ บอกว่า เมื่อ Advance เมื่อโจมตีเลเวล 1-2 นะครับ เลือก Spirit Ultimate ของอีกฝ่าย 2 ใบ หรือ Burst 1 ใบของอีกฝ่ายนำกลับไปไว้ top deck นะครับ ซึ่งเอฟเฟกนี้ไม่สามารถป้องกันได้นั่นเองนะครับ ก็คือถีบ 2 ทะลุ Spirit Ultimate หรือถีบ Burst ทะลุนะครับ อเล็กก็เอาไม่อยู่ นะครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของการ์ดใบนี้เลยก็ว่าได้ก็คือ Over เขา8นะครับ บอกว่า ระหว่าง Advance ด้วยนะครับ เลเวล 1 2 Attack Step ของเราเท่านั้นนะครับ โดยการ Flash Draw 2 ใบ เพื่อยิง life อีกฝ่าย 1 เม็ดลง reserve นะครับ ซึ่งเทคนี้ไม่ turn ละครั้งนะครับ สมมุติเรามี 5 ไส้นะครับ แล้วก็ flash draw 2ปุ๊บ ยิง1 life อีกฝ่ายแฟดไหมไม่แฟดแล้วก็ถอดอีก 2ปุ๊บ ยิง1 life นะ ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายนะครับ จนกว่าไส้เราจะหมดด้วย ซึ่งถ้าอีกฝ่ายมีแบบกัน cut life อย่างพวกแรมวอลหรือว่าที่หนักสุดที่เคยเจอก็คือ Over Star นะครับ Over Star เหมือนกันยิง life จากทุกกรณีไงนะครับ เราก็ต้องทำการเคลียร์เขาออกไปก่อนนะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่สมเหตุสมผลในระดับหนึ่งเพราะว่ามันไม่ turn ละครั้ง แต่ถ้าสมมติใส่คำว่า turn ละครั้งเข้ามาก็วอลิกก็แทบไม่มีอะไร ยิงก็ได้แล้ว แทบไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว โอเคในส่วนของContact Spirit หมดไปแล้ว ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Spirit หางเครื่อง นะครับ ใน deck ของเรา ซึ่ง Contact ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ มี Effect Flash Draw นะครับ ก็สามารถที่จะ ขุดกลับมาเล่นจาก Effect Warwick ได้นั่นเองนะครับ โอเค พูดกันมา เนิ่นนานแล้ว ใบต่อมานะครับ Barrel Dragon นะครับ ปกติผมจะเรียก Barrel Load ไม่ใช่ยูกิโอนะครับ ก็เอฟเฟกนะครับ เมื่อลงเมื่อตีนะครับเลเวล1 2 3นะครับ บวก1เขาก่อน ฟัน burst ก่อน1ใบ <laughs> โคตรหนังหมาเลยลงมาแบบหนึ่งเขาขอดู burst หน่อยไม่รับเทคไป ถ้าไม่รับเอ้ยถ้ารับเทคไปไม่รับเทคก็ยังอยู่ นะครับ แล้วก็สามารถนะครับ flash draw 1เพื่อเอา call void 1เม็ดมาได้ อันนี้ก็ มาใช้ฟาร์ม call ฟาร์มของช่วงต้นเกมเนาะเพราะว่าถ้าการ์ดที่ flash draw มีความสามารถโหลดหรือว่า flash draw ก็สามารถขึ้นมือจากเอฟวลิกได้นะครับ ถ้าวลิกยังเป็นไส้หรือเป็นสปิริตอยู่นะอ้ออ้ออ้อ ขอบอกไว้ก่อน warning นะครับ เทคบนนะครับ ขอเป็นไส้หรือเป็นสปิริตนะ เป็นฮามาชินะครับ แล้วเราถอด การ์ดที่มีโหลดหรือ flash draw เราไม่ได้เก็บนะ เออ <laughs> อันนี้เผื่อเจอคนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เลเวล23นะครับ บอกว่า สปิริตที่มีโหลดหรือ flash draw นะครับ จะได้รับ Ultra Shield เนาะ ม่วงเขียวฟ้านะครับ ก็ ขอเลเวล2มันขอแค่2เม็ดเองอะเออ มันลงมาแล้วมันบวกเขาฟัน burst ใช่ไหม แล้วก็โหลดหนึ่งมันก็ได้ call มาเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งละ เป็นตัวที่แจก shield ได้ปัญญาอ่อนดีนะครับ ก็ใส่3ใบ ไว้ต่อมานะครับ กับGrizzly Gatling นะครับ โอ้นึกชื่อสนานเลย นะครับ ก็เป็น Mirage เนาะ นอกจาก text Mirage ก็ไม่มีเคียอะไรนะครับ ก็ Mirage จ่าย 2 ลด 1 ขาวนะครับ บอกว่าสปิริตที่มีโหลดกับ flash draw สามารถสั่ง ป้องกันได้แม้อยู่ในรูปแบบนอนนะครับ ก็คือ non block ได้อะไร ซึ่งถ้าวลิกตราบใดที่วลิกหรือว่า contact วลิกยังไม่ตายก็สามารถสั่งบล็อกแล้วก็สองเขาสองไส้ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ เอฟเฟกหนึ่งนะครับ เป็น flash attack step อีกฝ่ายนะครับ โดยการ flash draw 2ใบนะครับ เพื่อ อัญเชิญการ์ดใบนี้ไม่จ่าย cost จาก Mirage นะครับ แล้วก็ของแถมก็คือได้ยก spirit ultimate ของคู่ต่อสู้ 1 ตัวขึ้นมือด้วย นะครับ ก็ text หลายๆ deck text หลายๆ text ในคลิปนี้มันจะจำสลับกันหน่อยนะ เออแบบยกขึ้นมือ เตะใต้กอง เตะ spirit ultimate เตะ spirit nexus เตะ spirit ultimate nexus อะไรเงี้ย ก็คุณก็พยายาม recap ดีๆนะ ซึ่งผมก็อาจจะพูดพลาดไปก็ขออภัยมาด้วย ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ลิ้นพันเพิ่งกลับมาจากข้างนอก ทำธุระมาที่โรงเรียนเก่า โอเคไปต่อมานะ เป็น burst ที่เรียกได้ว่าเป็น burst ที่หนังหมาไม่ต้อง <laughs> deck นี้เลยก็ได้นะครับ กับ Gino Cavalry นะครับ เทคนอกกรอบบอกว่าถ้ามันถูกส่งลง trash จากความสามารถ Flash Draw นะครับ สามารถสั่งใช้งาน เอฟเฟก burst ได้นะครับ ก็ effect burst นะครับ เงื่อนไข burst คือเมื่อมือฝ่ายเพิ่ม นะครับ เอา Spirit Ultimate หรือว่า Nexus ของอีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับ อะไรก็ได้นะ ไปใต้กล่องครับ แล้วก็ reload 2ใบไปที่วลิกนะครับ ที่เป็น ไส้เป็นตัวเป็นฮามาชิเนาะ แล้วก็อัญเชิญไม่จ่าย cost นะครับ ซึ่งเอฟเฟกที่มันโดนถอดแล้ว special มันถือว่าทำงานจากเอฟเฟก burst นะ ก็คือไม่โดน zero counter นะ <laughs> นะครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับเลเวล23นะครับ เมื่อตีนะครับ โดยการ flash draw 2ใบเพื่อฟื้นสภาพนะครับ เอฟเฟกนี้ไม่ turn ละครั้งนะครับ ก็คือตราบใดที่มีไส้แล้วก็ตีถอด2ลูกตีถอด2ลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอามาตีปั่น wave ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะได้เก็บของคืนจากเอฟเฟกต์วอลิกด้วยนั่นเองนะครับ โอเคไปต่อมานะครับโจ ชื่อนี้จริงๆโจ นะครับมี2เอฟเฟกต์หลักๆนะครับ ก็เอฟเฟกต์แรกนะครับ บอกว่า Attack Step อีกฝ่ายนะครับ โดยการ flash draw 1เพื่อ special มันจากมือไม่จ่าย cost ได้ นั่นเองนะครับ เป็นแฟดเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์หนึ่งนะครับเลเวล12นะครับ เมื่ออัญเชิญเมื่อตีนะครับ บอกว่าเราสามารถเอา spirit ultimate ของอีกฝ่ายหนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรา flash draw เพิ่มอีก2ใบนะครับ เราจะได้เปลี่ยนเป็นเอา spirit ultimate ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวไปใต้กล่องแทนนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้อาจจะดูงงๆนะครับ เอฟเฟกต์บนมันโดนใน Attack Step อีกฝ่ายใช่ไหมก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นขากันนะครับ แต่เอฟเฟกต์ล่างเสือกเป็นเมื่อลงเมื่อตีนะครับ แต่ก็เข้าใจได้แหละถ้ามันเป็นเมื่อลงเมื่อบล็อกอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเคลียร์ได้2รอบไงแล้วใส่ turn นั้นจาก3ใบเป็น5ใบใช่ไหม <laughs> อาจจะดูรุนแรงเกินไปนะครับก็เข้าใจได้นะครับ ใส่3ใบครับเป็นขากันที่ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ มาโดดยกบล็อกขาเหวอะไรแค่ในส่วนต่อมานะครับสปริตในส่วนต่อมาจะเป็น เรียกว่าเป็นสล็อตเสริมแล้วกันนะครับ หรือใครจะเป็นใส่ของตรงสายก็ได้นะครับ อันนี้ที่พี่ชายเจ้าของ deck เขาใส่มาจะเป็นตัวของเบิร์ดริวแมนนะครับพูลาริสแล้วก็จักราจักเกอร์ครับ <laughs> นี่พูดรวมๆเลยกัน อันนี้เป็นสล็อต burst หรือสล็อตเพิ่มมือนะครับ คุณจะไปใส่เป็นอย่างของเบิร์ดเฮอร์มิลิเทอร์ก็ได้นะครับ ที่ meta game เขาใส่กัน หรือว่าจะเป็นบ้านจั่วตามมิลาดหมีจั่วตามอะไรก็ว่าไปเลยครับ ตามสะดวกเลย ก็ไหนๆเขาก็ใส่มาแล้วก็พูดทั้งหน่อยแล้วกัน <laughs> สำหรับริวแมนพูลาริสก็ใครที่เล่นก็น่าจะรู้อยู่นะครับ ว่ามันเป็นสามัญที่ดีใบหนึ่งสำหรับ deck contact เลยนะครับ ซึ่งมันเปิดตอนเจอ ultimate ไม่ได้ เงื่อนไข burst เอาเทคนอกกรอบก่อน เทคนอกกรอบบอกว่าลด cost กับสี gem เป็นเหลืองกับฟ้าด้วย ก็คือเป็นซับมุเกนเอียนช็อกโก้เนาะ แล้วก็เงื่อนไข burst นะครับ บอกว่าเมื่อสปิริตอัญเชิญหรือเทนเซทำงานนะครับ ซึ่งมันใช้กับ ultimate ไม่ได้ไง บอกว่าจั่ว2แล้วก็อัญเชิญไม่จ่าย cost นะครับ แล้วก็เทคเมื่ออัญเชิญหลักๆก็คือจะได้ยิง Spirit BP 12,000ลง1ตัว นะครับแล้วก็ถ้าเรามี contact นะครับอยู่สักที่หนึ่งเป็นตัวเป็นไส้เป็นฮามาชิเนาะเราก็จะได้ยิงสปิริตหรือ Nexus 1 gem ของอีกฝ่าย1ใบนะครับ เอฟเฟกต์เมื่อถูกทำลายไม่เกิดนะครับก็เป็นใบที่ออกมาในช่วงที่มันมี ช่วงที่โลกแดงยังไม่โดน limit ก็ยิงโลกไหนก็หัวแตกทุกโลกนะครับ ก็ใส่3ใบนะครับผมคิดว่าที่เขาใส่มาก็คือ1ก็คือเขาไม่มีตังค์ซื้อ Hermit Ritter ครับแล้วก็2ก็คือเขามี secret เขาอยากจะอวด secret เฉยๆนั่นเอง นะครับก็ว่ากันไปนะครับจากลาจักเกอร์อันนี้คิดว่าน่าจะใส่มาเพราะชอบอุลตร้าแมนมั้ง ซึ่งมันก็เป็น burst ใบหนึ่งที่อรรถประโยชน์ในระดับหนึ่งเลยนะ <coughs> เงื่อนไข burst ก่อนบอกว่าไม่ฝ่ายมือเพิ่ม นะครับก็ ต่อจำนวนการ์ดในมือที่เพิ่มนะครับเราได้เลือก Spirit Ultimate Nexus ของอีกฝ่าย1ใบนะครับเอาไปไว้ใต้กองแม่งเลยนะครับสมมติอีกฝ่ายใช้ Force by Draw แล้วกันจั่ว3นะครับก็เปิดมาปุ๊บ ก็ได้ถีบ Spirit Ultimate Nexus ของอีกฝ่าย3ใบไปใต้กองเลย แล้วก็ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับเป็น1 2 3นะครับบอกว่า gem ของตัวนี้เป็น gem ม่วงด้วย นะครับ คือมันเป็น burst ม่วงขาวอยู่แล้วใช่ไหม คือผมก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับอุลตร้าแมนมากหรอก แล้วก็เลเวล23นะครับเมื่อตีเมื่อบล็อกนะครับ เลือก Spirit Ultimate ของอีกฝ่าย1ใบนะครับ ส่งคอไป reserve จนเหลือ1เม็ดนะครับแล้วก็ turn ละครั้งได้ลุกได้ นะครับ ก็เป็น burst อีกใบหนึ่งที่ดีนะครับก็ <coughs> สามารถไปใส่ burst ตัดเกมใบอื่นได้อย่าง เฟลิกเอยหรือว่าแบบ Hermit Ritter เอย อย่างที่บอกอันนี้มันเป็นสล็อตเพิ่มมือหรือว่า slot burst นะครับ โอเคสปิริตเราหมดแล้วนะครับ17นาทีเลยเหรอ <laughs> ช่างมันแล้วกันโอเคใบต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Brave นะครับก็ปืนนะครับปืนบอกว่าโดนถอดจาก Flash Draw สามารถเอาขึ้นมือได้ นะครับโคตร broken เลย แล้วก็เงื่อนไข Brave นะครับขอแค่ตัวนั้นมี Flash Draw หรือโหลดนะครับก็ Brave ได้แล้วไม่สน cost เลยนะครับแล้วก็ เมื่อตี เมื่อบล็อกนะครับระหว่าง Brave ก็ เราสามารถที่จะโหลด1ไปที่วลิกเนาะหรือนำการ์ดที่มีเผ่า Silver North หรือเผ่า Judgment จากในไส้ของวลิกขึ้นมือได้นะครับ ซึ่ง อย่างที่รู้กันเนาะว่าวลิกมันเป็น สัญญาใครนะครับเป็น contract ใคร นะครับก็คือมันจะมีใบกันสุดโกงอย่าง Over Judgment แล้วก็หางเครื่องของ Judgment นะครับที่สามารถใส่ใน deck ได้นะครับซึ่งแม่งไม่ติดเผ่านะครับอย่าไปใส่เลย <laughs> ซึ่งใบนี้ก็สามารถขุดได้หลักๆที่พี่เขาใส่มาคิดว่าน่าจะเป็นมันโดนถอดจาก Flash Draw แล้วขุดได้แล้วก็ มันตีแล้วมันได้โหลดเพิ่มนะครับ แล้วก็ถ้ามันเล่น Mirror Match ก็ เอาไว้ ตีไว้บล็อกชนะพลังก็ว่าไปนะครับ ก็ slot Brave ใส่เพิ่มได้นะครับ ที่ผมแนะนำ เลยก็เป็นตัวของเกนมาจินเนาะเป็นเทพมารที่สามารถแจกคิวได้ ซึ่งมันโดน limit 1นะครับ แล้วก็โอกาสที่ไปอยู่ในไส้ <laughs> สูงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ใส่ Brave ซึ่ง Brave ก็ใส่เพิ่มได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันโดนถอดมันก็ขึ้นมือใช่ไหม ประมาณนี้แล้วกัน ต่อไปเป็นในส่วนของ Nexus นะครับ กับบ้านสุดโกงนะครับ <laughs> บ้านสุดโกง เอาเทคแรกก่อนเลเวล 1-2 นะครับ เมื่อ Nexus นี้วางนะครับ สเปรย์วลิกจากมือหรือฮามาชินะครับ ไม่จ่าย cost แล้วก็บวก1เขาแล้วก็โหลด1ซึ่งถ้าอีกฝ่ายจะปา zero counter ต้องปาหลังจากตอนที่เราบวก1เขาแล้วก็โหลดเสร็จก่อนนะครับ ก็คือได้ไส้ฟรีๆละ แต่ทีนี้อีกฝ่ายจะปา zero counter แบบ ถอดคอยิงอะไรก็ว่าไป เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ที่2ได้ครับ โดยการ จ่าย2 cost นะครับ เพื่อสเปรย์วลิกจากฮามาชิได้นะครับ <laughs> แล้วก็บวก1เขานะครับ เรียกว่าไม่ว่า มึงจะ zero counter หรือไม่ หรือว่าวลิกจะโดนเคลียร์ไปกี่รอบตราบใดที่บ้านนี้ยังอยู่ แล้วก็จะสามารถจ่าย cost เพื่อสเปรย์วลิกกลับมาได้นะครับ แล้วก็ทั้ง2เทคก็เรียกได้ว่าบวกเขาด้วยนะครับ คือวลิกอะ safe zone ของวลิกคือเขา4นะครับ ถ้าอยู่ที่เขา4ปุ๊บวลิกจะเล่นที่อะไรก็ได้แล้ว นะ แล้วก็Nexus ใบต่อมานะครับฟูรินคาซันนะครับ ไม่ revival นะ ก็ไม่ revival ก็คือคอเวล2น้อยกว่าแค่นั้นนะ แล้วก็เทคหลักๆก็คือใน turn อีกฝ่ายที่ฝ่ายเพิ่มมือทิ้งมือนะครับ เหมือนในคลิปเอามาเลยนะครับ แต่ว่าเทคเวล2บอกว่าเมื่อ คิจูนะครับ ถ้าจำชื่อเผ่าผิดขออภัยด้วยสมิงจักรกล นะครับ เมื่อตีเมื่อบล็อกชนะมั้งจะได้ลุกมั้ง จำไม่ได้มั้ง ปกติก็เอามาใช้ทิ้งมือเอ้ยจั่วทิ้งอ่ะแค่นั้นแหละ เอ้ยจะต่อมาจะเป็นในส่วนสุดท้ายนะครับ ของ deck ก็คือ Spell Magic เวทมนต์อะไรก็ว่าไป นะครับ Steel Ballad นะครับ มี art ไอเจใช่ไหม art J หรือ Zero เนี่ยแหละสัก art หนึ่งอะ <laughs> ออกมาแล้วก็ไปตามเก็บกันได้นะครับเทคแรกนอกกรอบนะครับ บอกว่าเมื่อโดนถอดจาก flash draw จะขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็เป็นแฟดเนาะ Attack Step ได้มั้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แฟดเฉยๆนะครับ เอา Spirit ultimate คู่ต่อสู้หนึ่งใบไปใต้กองเฉยๆเลย แล้วก็ สามารถ flash draw หนึ่งใบจากวลิกเพื่อ turn นี้เจ็บ life เดียวได้ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้ขากันก็ได้ครับ ใช้ปาเคลียร์บอร์ดเล่นๆก็ได้ แต่ว่าใช้ขากันก็ดีแล้วอย่าไปใช้จังหวะอื่นเลย <laughs> หมายถึงถ้าใช้มันจะเปลือง แต่ว่าถ้าใช้แล้วมันมีโอกาสปิดที่สูงขึ้นก็ปาปาไปเถอะนะครับ แล้วก็การ์ดใบสุดท้ายใน deck ครับ Overjudge ครับใบกันที่หนังหมาที่สุดใน contact ใคร นะครับเทคยาวนะครับ มันบอกว่า <laughs> สรุปรวมๆนะครับ บอกว่าถ้ามี contact ใครสักตัวหนึ่งอยู่วลิกใช่ไหม วลิก วลิก <laughs> วลิกเทลา เฟลมากาตัน สีฟ้านี่อะไรลาออน สีม่วง โอโบโลนะครับสักตัว เป็นตัวเป็นไส้เป็นฮามาชินะครับ เราจะได้ การ์ดใบนี้จะกลายเป็น cost 4นะครับ แล้วมาลดทุกสี ก็คือถ้าเรามีแต่ gem ขาวเราก็ต้องจ่าย3ปลานะครับ แต่ว่าถ้าเรามีตัวริวแมนโพลาริสด้วยมันเฉด gem ได้ไม่เฉด gem อ่ะมันก็เป็น <laughs> แดง ฟ้าเหลืองอยู่แล้วเราก็จ่ายแค่2นะครับ effect flash มันบอกว่า สั่งจบ battle ทันทีนะก็คือไม่มีแฟดต่อแล้วไม่มีเทคคีอะไรต่อแล้ว แล้วก็ทั้ง turn นี้เราเจ็บ life เดียวนะครับ ก็เป็นใบกันที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือยุคนี้ meta ยุคนี้มันมีหลายใบที่มันสั่งห้ามจบได้นะครับ ก็การที่มีเจ็บ life เดียวคล้ายๆ Diamond Wall แล้วก็สามารถแบบใช้ได้ทุก contact ใครก็ดีนะครับ ส่วน text Mirage ก็คือ 4ไม่มีลดที่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมว่ามาจบ battle นะครับของ ไอตัวที่พูดมาเมื่อกี้6ตัว <laughs> วอลิก เทลาด เฟลมา ลาออน ตัน แล้วก็โอโบโลนะครับ จะยิง1 life ลง reserve ครับ แค่นั้นแหละ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ deck วอลิกก็พยายามไม่ให้ คลิปยาวกว่าเดิม แต่ก็สุดท้ายก็ยาวกว่าเดิมนะครับ ก็ช่างมันบะไรแล้วกันก็ ส่วนตัวจากที่ลองเล่นมาก็คือเป็น deck ที่ สนุกใช้ได้นะครับ แต่ว่าไปใส่สล็อตเติมมืออย่างอื่นนะพี่ เบิร์ดรีแมนผมเข้าใจแหละพี่อยากจะโชว์ secret แต่ว่า มันใช้กับ ultimate ไม่ได้พี่แบบ เซกเตอร์อะไรเงี้ยจาบาร์อะไรเงี้ยมัน meta อยู่พี่ ไปเปลี่ยนไปขาย secret ริวแมนไปซื้อเฮอร์มิลิเทอร์ ผมว่าใจพี่ศักดิ์ศรีอ่ะ ไปซื้อ secret เฮอร์มิตก็ได้ไว้1,000 กว่า 2,000ใช่ไหม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อาจจะพูดเว่นเวอร์ไปหน่อยนะครับ พยายามพูดเทคแบบไม่ละเอียดแล้ว แต่สุดท้ายมันก็ดำเนินมา 20 กว่านาทีเลยจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย โอเค ไปละ ไปจริงๆละ